จุดเลยเราอะ
พี่แป๊ะครบไม่เห็นติดเลยอะ
จุดเลย
สวัสดีครับผม วันนี้ ที่ว่าลังละ500ครับจ้างตีนะให้พี่พานมังกรมาตีครับผมผมไม่กล้าขึ้นลังมันใหญ่ด้วย
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีน้ำหรือเปล่าค่าจ้าง500เนาะ
กลัวครับ
นู่นครับผมผึ้งอยู่นู่นนะครับ ขวางตะวันนะครับผมรังนี้นะครับ เมื่อกี้เอากล้องซูมดูแล้วนะครับผมมันแดงหมดเลยนะครับไปวัดกันอีกทีว่าผึ้งมันก่อพะเนียดหรือเปล่าก่อพะเนียดหมายความว่า ผึ้งหยอดน้ำตามหลอดรวงรังนะครับผมคือไม่มีตัวอ่อนนะครับเคยเจอครับผมอย่างนั้นเป็นกระแป๋งก็มีนะฮะอันนี้ก็ให้พี่แป๊ะขึ้นนะครับผมไปลุ้นกันว่ามันจะเยอะหรือน้อยนะครับ แต่ยังไงเราก็ไม่ต้องเสียดายแล้ว500 บาท <laughs> จะมากจะน้อยเราต้องทำใจครับผมนะฮะ ย้ายไปเลยพี่แป๊ะคุณจะถึงเลย
พี่แป๊ะจุดครบแล้วครับผม จะถึงรังแล้วครับ ประมาณ กว่า
ก็อยู่ตามทุ่งนะลุงนะน้ำ ผมว่ามันเป็นกระแป๋งเลยนะลุง แต่มีลุงนะมันมีอยู่สามสันโค้ง เมื่อก่อนมันเกาะหลังเล็กใช่ปะลุง
อย่างเล็ก
ครับเริ่มโบกแล้วครับผม
แค่ตรงไอ้นั่นแหละประมาณเข้ามาสักศอกนึงมันก็อยู่แค่นั้นมันเพิ่งมาขยายมาดอกนี้เนี่ย
มันอุ้มอยู่ตรงกลาง
นี่ครับผม
ขวางตะวันลุงบอกนะ
ขวางดิ
ฝัง
ขวางเต็มๆเลยนะน้องพี่น้อง
เด็ก
ทำไมมันเป็นไง
ขวางตะวันเต็มๆมันไม่เกี่ยวลุงมันว่ามันหาค้อนไหนเกาะเหมาะมันก็เอาตรงนั้นแหละ
แต่ปกติมันก็ไม่น่ามาเกาะมาใต้ต้นนี้ตัวเนี้ยสักเนี่ย
เริ่มแตกแล้วครับผม
ต้นสักนี่ชอบเกาะลุงผมตีบ่อยเลย
ล่ะ
ครับ
ก็เพิ่งเห็นเนี่ย เกาะต้นสัก
เอาควันโดนก่อนเด้อแป๊ะเพิ่งจะแตกแล้วควันโดนก่อน แตกแล้วล่ะ หรือเต็มตัวไปแล้ว
อุ้ย
เกี่ยวไปแช็คอยู่
เลย
หลังแดงแจ๋เลย
อืม
แก่จัด
อยู่นานแล้วอ่ะโอ้
มาหาเราอยู่แล้วลุง
โอ้พี่แป๊ะถึงรังแล้วยังไม่จุดครบเลย
มันลงมาอยู่แล้วลุงออกไปป่ะหรืออยู่งี้เนี่ย
หรือ
ก็ไม่รู้
ลุงผมว่าลุงออกไปเถอะ ไม่ได้ฮะอันตราย
ให้ลุงออกก่อนนะ
ออกไปรอตรงทางนะลุง
ครับครับ
มีไฟแช็กป่ะลุงอะ
ลุง ออกเครื่องไว้นี่กัน
ลุงมีไฟแช็กป่ะ
ถ้าเกิดตัวมันกวนน่ะได้จุด
จุดหญ้า ถ้ามันมีตัวกลัวอะไรลุงก็จุดหญ้าแล้วก็เอาหญ้าสดคลุมแค่นั้นน่ะลุงมันกลัวควัน
อะไรอ่ะ
ต่อยนะสิ
ครบไม่มีควันไม่เห็นติดเลยอ่ะ
แบบโดนต่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
จุดเลยเราอะแล้ว
พี่แป๊ะครบไม่เห็นติดเลยอ่ะ
จุดเลย
โอ้โห ขึ้นอยู่
ก็คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นสิมันก็ดุอ่ะดิพี่แป๊ะโดนหนักเลยนะข้างบนนะครับ เสียงก็บอกพึ่งดุครับต้องเด้อ
พี่แป๊ะโดนแล้วครับผม
โยโยโยเหยียบเหยียบเลย
โดนหนักด้วย ผมนึกแล้วผึ้งทรงนี้ต้องดุแน่ เพราะผมรู้เลย
<laughs> พึ่งนานี้ก็อย่างเงี้ยโย
ฮะ
แล้วก็
ผึ้งนานี้จะดุเป็นธรรมชาติมันมีลมฟ้าลมฝนมาแล้ว ก็ต้องระวังครับ เป็นไงบ้างแป๊ะ
เอาเขากระทืบนะ
ทำควันเยอะๆหน่อย
คมกระทืบ
จุดทำไมรีบจุดทำไม
ไอตัวเล็กนี่มาอย่างนั้นนะเนาะวันนึงอะพ่อจ๋าหนูไม่ไปแล้วไม่ต้องมาชวน
ไป
โอ้โห จริงอย่างพี่ว่าเลยน้ำอยู่ตรงกลาง
แป๊บนะ แป๊บนึง จับดิมันมีคันดิ
อืม
จริงอย่างพี่ว่าเลย
ไม่ต้อง มายุ่งครับหนู
เอาเลย
น้ำอยู่ตรงกลาง โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าหัวน้ำดีครับผมไม่ต้องกลัว เห็นว่าโย สวยจัดนี่นะครับหัวน้ำติดตานะครับผม
โอ้ยอย่า
โอ้โหน้ำสุดยอดเลยครับ เลาะคอนเลยครับผม
พอได้หลายอยู่นะคุณลุงคุ้ม ของพี่บันทึกไม่มีหยุด
โอ้โหพี่เอ้ย หมดท่าเลยเราอ่ะ
เสียท่านะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงก็
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันที่น้อยเนาะ
อุ้ยน้ำใหญ่
โอ้ โห ไม่เคยเห็นอย่างนี้สักที
โอ้โห
ยอดเลย
เออใช่ โอ้ยชี้
จุดจุดจุด
กลางเต็มเลย
ไอ้หนูอยู่กับควันหนูอะอย่าลุกมานะเดี๋ยวมันต่อยแล้วมันลุมเลยหนูอะ จิ้มติดเลยห้ามลุกมาลูก
แค่นี้พอป่ะ
เขาบอกว่ามาเลย
งัดสิเออ เดี๋ยว มันเล็กอยู่เนี่ย จะกระทืบเดี๋ยวก็ฝากของเลยตอนนี้ไม่ต้อง
มาแล้ว เนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อืม มาดิ มาดิ พร้อม อืม อืมอืมเหยียบไป เหยียบไป ไม่ได้
ทำไมเราไม่เจออย่างนี้ ทำไมผมไม่เจออย่างนี้บ้างลุง
คุ้มเลยเนาะ ยอด หนักไหมโอ้
หนักเลย
งาม ไหนจับตัวยกให้พี่ดูหน่อยสิเป็นขวัญตา
ยกขึ้นมาสิ
ตัวใหญ่ทำที่ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่รู้เรื่อง โอ้โหนะครับผม
โอ้โหเต็ม
ยกออกให้หมดเลยไม่ต่อยแล้วตัวนั้นไม่ต่อยตัวนั้นไม่ต่อยเป็นตัวอ่อนก็โอเคครับผมลุงเขาก็อยากได้น้ำทำยานี่ฮะ อยากร้องไห้ครับผมพี่โย ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป สวัสดีครับผม
สวัสดีครับตีเสร็จแล้วครับผม
ขอบคุณทุกท่าน โอ้น้ำเพียบนะครับวันนี้ลุงบานเลยครับผมได้น้ำหลายขวดนะเดือน5กี่คำมาแล้ววันนี้5
ครับน้ำบานเลย
6 7 8 ประมาณนั้นโอเคพี่แป๊ะลงแล้ว500 บาท
ไม่รู้เรื่องเลย ครับเสียดายครับผม
สวัสดีครับผม